เป็นเนสกาแฟนะครับ2แก้ว แก้วเดียวมา2คน มา2คนทำไมแก้วเดียว กินคนละแก้วไม่ดีกว่าหรอ กินอย่างอื่นก็ได้มีขาย อะไรนะครับ โอ้โหสวยอะไรกู ไม่มีให้ทานซะด้วย กินอะไรมันง่ายกว่านี้ได้ไหม มองเนี่ยเขามีขายอะไรก็พูดอย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหไปพูดอะไรอย่างที่ไม่มีจะขายยังไงอะ เป็นไงถ้าอย่างนี้กูก็ไม่ได้ตังค์เลย อุตส่าห์กระตุ้นไว้ให้ซื้อแล้วหลายแก้ว
เมื่อวานเราได้ไปกี่ใบเมื่อวานนะขายไปแล้ว
นั่นแหละวัตถุประสงค์ในการทำคูปองเล็กๆ
จะทำใหญ่หน่อยก็ไม่ได้นะขายไปแล้ว
ขอบคุณมากครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับคนขายน้ำ สั่งไม่ได้ว่ากูนี่หว่า มึงเอาแต่มึงคนเดียวเลย ขอบคุณมากครับ